สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ คลิปนี้ป้าโมนาก็จะมาพูดถึงเรื่อง ภรรยาที่มีทะเบียนสมรสกับภรรยาที่ไม่มีทะเบียนสมรส ภรรยาที่มีพินัยกรรมและภรรยาที่ไม่มีพินัยกรรมนะคะเนาะสำหรับตัวป้าโมนาเอง ป้าโมนาเป็นภรรยาที่ไม่มีพินัยกรรมนะคะเนาะขั้นตอนในการทำงานหลังจากสามีเสียชีวิตนะคะเนาะหลังจากสามีเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงทำพิธีการหรือว่าอะไรต่างๆนานานะคะ ก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะแต่ในช่วงของป้าโมนาตอนนั้นอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะคะ ในการทำพิธีศพเนาะเอ่อมันก็เป็นอะไรที่ยืดยาว เพราะว่าช่วงนั้นมันอยู่ในช่วงมีโควิดนะคะเนาะเขาก็จะให้พบปะกันน้อยแล้วก็ไปหากันน้อยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เสียงนกป้าโมนานะคะเขาคุยทุกสิ่งทุกอย่างทนายความจะเป็นคนดำเนินการนะคะ ของสามีป้าโมนาไม่มีพินัยกรรมนะคะ ไม่ได้เขียนพินัยกรรมนะคะพอไม่มีพินัยกรรมไม่ได้เขียนอะไรทั้งสิ้น แต่อย่าลืมนะคะ พินัยกรรมถ้าเราทำที่ไหนถ้ามีสาอามีทนายความสแตมป์บางคนทนายความคนนั้นเขาก็ยังไม่รู้ว่าเราเสียชีวิตนะคะ นอกจากมีพินัยกรรมแล้วคุณต้องมีกระดาษอยู่ที่มือของคุณนะคะ กระดาษอยู่ที่มือของคุณนะคะ พอสามีคุณเสียชีวิตแล้ว คุณก็ไปหาทนายความคนนั้นเนาะอันนี้ตามที่ป้าโมนาเข้าใจตามที่ป้าโมนาเห็นนะคะ ไม่ใช่คุณมีพินัยกรรม แต่คุณไปหาทนายความคนไหนก็ไม่รู้นะคะเนาะเอ่อของป้าโมนาไม่มีพินัยกรรม แต่ทางศาลเขาก็จะดำเนินการหนึ่งแขวนเรื่องของเราไว้ว่าจะมีใครมาคัดค้านไหมเราเป็นเมียที่มีทะเบียนสมรส จะแขวนเรื่องของเราประมาณสามเดือนนะคะ ว่าจะมีใครมาคัดค้านไหมแม้กระทั่งตั้งแต่ศพเริ่มต้นนะคะ ว่าจะมีใครมาคัดค้านว่าจะเผาหรือไม่เผาว่าจะยังไงหรือไม่ยังไงบังเอิญป้าโมนาก็เล่าเรื่องของป้าโมนาให้เพื่อนบ้านฟังเพื่อนบ้านคนที่เข้ามาช่วยเรื่องเอกสาร ป้าโมนาเป็นคนไทยที่มาอยู่ในต่างประเทศที่ไม่รู้เรื่องเอกสาร แล้วก็เป็นงานศพครั้งแรกที่ป้าโมนาไป ป้าโมนาไม่เคยได้สัมผัสงานศพในงานของคนอื่นหรืองานของใครๆ อันนี้เป็นงานแรกของป้าโมนาที่สัมผัสนะคะ ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเนาะหลังจากนั้นเพื่อนคนนี้เขาก็เข้ามาในชีวิตของป้าโมนา เพื่อนผู้หญิงเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านเขาเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าอ่า frivillig ก็คือคนช่วยเหลือ คนช่วยเหลือคนดูแลนะคะทำงานฟรีช่วยเหลือติดต่อประสานงาน มีนะคะในต่างประเทศมีเขาไม่เคยขอสักบาทกับป้าโมนาเลยนะคะ แค่ป้าโมนาไปเลี้ยงข้าวเขาบางวันบางมื้อแค่นั้นนะคะ หลังจากนั้นมาเขาก็เริ่มติดต่อดำเนินการศาลและทนายความในอำเภอนั้นๆที่คุณอาศัยอยู่ ทะเบียนบ้านเราอยู่ที่ไหนเราก็ไปติดต่อที่นั่นนะคะมูล stop นกจะเสียงดังนะคะพอเราเสียงดังนางก็จะเสียงดังนางอยากคุยด้วยนะคะนกของป้าโมนาเนาะ หลังจากนั้นมานะคะ ทางศาลเขาก็จะสืบว่ามีญาติพี่น้องมีใครไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามี หนึ่งไม่มีไม่มีไม่มีเอ่อ ไม่มีพินัยกรรมเราอาศัยอยู่กับสามีเราเกินห้าปีนะคะเราอาศัยอยู่กับสามีเราเกินห้าปีเขามีลูกเต้าก็จริงแต่ลูกเต้าจะได้ส่วนที่เขาได้นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนทางอำเภอเขาแบ่งไปแล้วแต่ส่วนอื่นๆที่เราจะได้แน่ๆก็คือเงินบำนาญของสามีนะคะเงินประกันชีวิตของสามีได้แน่ๆเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเมียที่มีทะเบียนสมรสนะคะเมียที่มีทะเบียนสมรสเราได้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือข้อสำคัญของเมียที่มีทะเบียนสมรสนะคะเพราะว่าสามีเรายังทำงานอยู่แฟน ลุงฝรั่งคนเก่าของป้าโมนาเขายังทำงานอยู่เขาเสียชีวิตในขณะที่เขาทำงานนะคะ เราก็เลยได้เต็มๆตรงนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ากรณี ว่าสามีเกษียณอายุแล้ว ถ้าสามีทำงานเกษียณอายุแล้วเขากินเงินเกษียณนะคะ เราก็มีภาษีตรงที่ว่าดีที่เรามีทะเบียนสมรสเราก็ได้กินเงินเกษียณของสามีนะคะเนาะบางทีเงินเดือนของเราได้น้อยกว่าเขา เขาได้เดือนละ สองหมื่นเจ็ดพัน อะไรเงี้ย สองหมื่นเจ็ดพัน คือเงินของประเทศเขานะเราได้เดือนละหมื่นกว่าๆนะคะแต่พอหลังจากที่เขาเรากินเงินเกษียณน่ะ กรณีกินเงินเกษียณนะกรณีกินเงินเกษียณนะจบเรื่องของป้าโมนานะคะพูดเรื่องต่อไปก็คือกรณีว่าสายฝอบางคนที่มีที่มีสามีทำงานเกษียณแล้วเขามีเงินเกษียณกินนะคะแล้วเขา แล้วเขาก็เสียชีวิตเราจะได้กินเงินเกษียณของสามีนะนี่อันนี้เข้าใจกันเนาะอันนี้แหละก็ความสำคัญของทะเบียนสมรสนะคะถ้าเรามีแล้วเรามีสิทธิ์ได้นะคะ แต่กรณีว่าถ้าไม่มีทะเบียนสมรสแต่ถ้ามีพินัยกรรมก็ได้เช่นกันนะคะเนาะเพราะว่า มีเพื่อนมาแชร์ให้ฟังว่าได้เหมือนกันนะคะเนาะ ถึงแม้ว่าไม่มีทะเบียนสมรสแต่อยู่กินเป็นผัวเป็นเมียกันมาหลายสิบปีนะคะ เราก็มีสิทธิ์ได้ในส่วนนั้นนะคะเนาะเรามีผู้ชายฝรั่งเราก็ต้องการเพื่อให้เรามีอันจะกินดีขึ้นกว่าเก่านะคะไม่ใช่ว่ามีผัวฝรั่งแล้วบอกว่าโอ๊ยไม่สนใจหรอกอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ที่จริงๆแล้วบางทีบางคนที่พูดคำนั้นก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเนาะก็พูดก็พูดยากอะพูดยากแต่ละคนนะคะแต่ละคนแต่ละจิตใจไม่เหมือนกันนะคะแต่สำหรับเราเราได้โดยบังเอิญได้โดยที่เราไม่ตั้งเป้าหมายเอาไว้แต่เพียงแต่ว่าก็ดีที่ผู้ชายจดทะเบียนสมรสกับเรา สำหรับตัวป้าโมนานะคะก็กลับมาเรื่องป้าโมนาอีกก็ก็ดีที่พวกผู้ชายจดทะเบียนสมรสกับเราแล้วเขาไม่มีพินัยกรรมอะไรอะไรมันก็เลยได้มาถึงตัวเรานะคะแล้วเราได้มาแล้วก็ขอให้รู้จักใช้รู้จักเก็บเนาะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเงินทองมันหายากลำบากเหลือเกินนะคะทุกคนแล้วเงินทองก้อนนี้มันเป็นก้อนสุดท้ายที่เขา มีติดตัวสำหรับลุงฝรั่งคนเก่าของป้าโมนานะคะก็คือมีติดตัวในเงินตรงนี้ก็คือเงินเกษียณอายุของเขานั่นแหละ หลายๆครั้งเวลาป้าโมนาไปเมืองไทยบางทีป้าโมนาจะน้อยใจนะคะว่าป้าโมนาไม่มีบ้านไม่มีช่องอยู่เหมือนคนอื่นเขาแล้วลุงอ่ะคือเวลาใครแนะนำแบบเพื่อนถ้าเป็นเพื่อนสนิทที่รู้จักกันแนะนำไปดูที่ตรงนี้สิงามงามโอ้เขาบอกเขาซื้อได้เขาซื้อได้ป้าโมนาก็เชื่อใจนะคะว่าซื้อได้ซื้อได้แต่ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อสักที จนห้าปีสิบปีก็ยังไม่ได้ซื้อพอเรามารู้หลังจากเขาเสียชีวิตนี่แหละเราจะมารู้อะไรหลายๆอย่างในผัวของเราตอนที่เขาไม่มีชีวิตอยู่เอ้ยตอนที่เขาไม่มีชีวิตแล้ว ก็คือเขาก็เหมือนเหมือนเขาก็เหมือนเขาก็เหมือนเรามีกินไปวันๆแต่เขาไม่เคยทำความลำบากให้เรานะคะเขาไม่เคยทำความลำบากให้เราลุงนะลุงคนเก่านะมีมีอพาร์ตเมนต์อยู่สบายๆสองคนตายายเรานะคะมีรถขับนะคะมีรถขับ หลังจากป้าโมนาอยู่กินกันมาสามปีกว่าป้าโมนาก็มีรถเองคือไปไหนมาไหนก็ วันจันทร์ถึงศุกร์ป้าโมนาก็ทำงานวันเสาร์อาทิตย์เราก็ใช้รถลุงฝรั่งคนเก่านะคะแกชอบไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะนั่นแหละก็คือว่าความว่าแกไม่เคยทำให้เราลำบากในชีวิตแต่ละวันเรามีความสุขในชีวิตแต่ละวัน แต่แกไม่ได้ให้ของขวัญอะไรชิ้นใหญ่ๆกับป้าโมนาเลยไม่เคยให้เลยนะคะ ในชีวิตแกไม่เคยให้อะไรเลยนอกจากทะเบียนสมรสนะคะแล้วก็แต่งงานกับป้าโมนาที่เมืองไทยนะคะพอมาอยู่ต่างประเทศแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนตายายแบบตะมุตะมิจริงๆสำหรับป้าโมนาแบบตะมุตะมิจริงๆไม่มีอะไรเลยนะคะ นั่นแหละเราถึงได้ภูมิใจว่าพอเรามาอยู่กับแกเรามีงานทำพอมีงานทำเราสามารถเก็บออมเงินของเรานะคะจะซื้ออะไรก็ได้เป็นเงินของเราเราก็ใช้เงินให้เป็นประโยชน์ป้าโมนาก็สะสมเงินของป้าโมนาเองซื้อที่ซื้อทางที่เมืองไทยเป็นเงินของเราเองที่เราทำงานนะคะเราภูมิใจเราภูมิใจที่เราเก็บสะสมเงินเองได้แล้วก็ซื้อที่ซื้อทางได้ถึงแม้ป้าโมนาจะไม่มีบ้านนะคะตอนนี้ก็คิดซะว่าถ้าปลูกบ้านใครจะอยู่นะคะกลัวบ้านเราโทรมด้วยนะคะเนาะนั่นแหละมันไม่ได้เป็นเงินของลุงมันเป็นเงินของป้าที่ป้าโมนาทำเองแต่ป้าโมนาก็กราบขอบพระคุณหัวใจลุงคนเก่าที่ว่าพาเรามาอยู่ต่างประเทศและทำให้เราลืมตาอ้าปากได้แล้วเวลากลับเมืองไทยบางทีแกสร้างความหวังให้เราก็คืออยากมีบ้านนู่นนี่นั่นแต่พอเรามารู้จริงๆในวันที่แกจากไปเงินในบัญชีแกไม่มีนะคะเงินในบัญชีแกไม่มีเลยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราก็เงินในบัญชีไม่มีแต่แกก็ไม่เคยขอเราเลยสักกระแอะหนึ่งนะคะแกไม่เคยพูดเลยว่าเธอต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่สำหรับชีวิตป้าโมนาแสดงว่าลุงรักเราจากหัวใจของเขานะคะเนาะโอเคค่ะวันนี้ป้าโมนาก็มาพูดถึงการมีทะเบียนสมรสถ้าไม่มีพินัยกรรมเราก็ยังได้นะคะเนาะแต่ถ้าเราจะได้เราต้องดูด้วยนะคะว่าผู้ชายคนนั้นที่เราจะได้อะ เขายังทำงานอยู่ไหมเขามีเงินเกษียณกินไหมถ้ามีเงินเกษียณกินเราก็ได้เงินเกษียณนั้นแต่ถ้าไม่มีเงินเกษียณกินป้าโมนาก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ในส่วนไหนอาจจะได้ในเงินประกันชีวิตของเขานะคะสำหรับสายฝอที่มีทะเบียนสมรสแต่ไม่มีพินัยกรรม หรือ ถ้าผัวไม่มีเงินเกษียณอายุกิน น่าจะเป็นพวกทำงานบริษัทไหมอันนี้ป้าโมนาไม่แน่ใจนะคะแต่ที่ป้าโมนาเล่ามาคลิปก่อนเหมือนกัน เขา มีเงินเกษียณ แล้วเขามีพินัยกรรมอันนี้คือเขาโชคดีแต่เขาไม่มีทะเบียนสมรสแต่เชื่อใจในศาลในศาลต่างประเทศว่าถ้ามีพินัยกรรมเขาทำงานตามพินัยกรรมค่ะถึงแม้เราจะไม่มีทะเบียนสมรสแต่พินัยกรรมนั้นมีเขียนชื่อเรามีเขียนที่อยู่เราที่เมืองไทยเราได้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ป้าโมนาก็พูดรวมๆให้ฟังว่าผู้หญิงที่มีทะเบียนสมรสกับผู้หญิงที่ไม่มีทะเบียนอ่าผู้หญิงที่มีทะเบียนสมรสแต่ไม่มีพินัยกรรม กับผู้หญิงที่มีพินัยกรรมแต่ไม่มีทะเบียนสมรสนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยถ้าชอบคลิปนี้ของป้าโมนาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจเดี๋ยวป้าโมนาจะไปหาคลิปหาความรู้อื่นๆมาเล่าให้ฟังอีกนะคะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะป้าโมนาจะไปทำงานแล้วสวัสดีจ้าบ๊ายบาย